และตอนนี้เราก็อยู่หน้าทางเข้าปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับ และอันนี้ก็เป็นศูนย์บริการข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะครับผม
Moly, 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 moly.
และสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ช่องแบกเป้ไบค์เกอร์นะครับ วันนี้เราจะไปปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับ ซึ่งห่างจากที่เนี่ยครับประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบโลครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูอาที่โบราณสถานที่เป็นสิ่งที่เก่าแก่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสระแก้วได้เลยก็ได้ครับ จะว่าเลยก็ได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางกันนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่บนทางหลวงหมายเลขสามสามแปดสามนะครับ เดี๋ยวเราจะขับตรงไปก่อนนะครับ เพื่อเข้าอ่า อำเภออรัญประเทศครับ ไปเลยครับ ประมาณห้าสิบโลครับ จากนี้ไป ไปเลยไป อ่าแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็กำลังจะเข้าอำเภออรัญประเทศนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวอำเภอเมืองอรัญประเทศนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะขับไปต่ออีกประมาณห้ากิโลนะครับ เพื่อเข้าอำเภออรัญประเทศ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เข้าสู่อำเภอโคกสูงนะครับ ซึ่งระยะทางโดยรวมตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสี่สิบโลนะครับ โอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราตรงกันไปต่อเลยครับ และเส้นนี้เขาก็น่าน่าจะเป็นเส้นเล่นน้ำกันนะครับ ถนนหมายเลขสามสามครับ ฝั่งอำเภออรัญประเทศนะครับผม เพราะว่ามาก็มีด่านด่านน้ำเรื่อยๆครับ มีเวทีเวทีครับผม นี่ก็มีงานนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดนะครับ เดี๋ยวเราตรงต่อไป อีกประมาณ ยี่สิบกว่าโลครับถึงอำเภอโคกสูง แต่ว่าตัวปราสาทสด๊กก๊อกธมอะครับอีกประมาณสามสิบห้าโล โอเคครับ ไปต่อเลยครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่อำเภอโคกสูงนะครับ จังหวัดสระแก้ว ซึ่งตอนนี้ก็อยู่บนทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะตรงไปนะครับ เพื่อเลี้ยวขวาเข้าทางหลวงชนบทนะครับ หมายเลขสามศูนย์แปดสองนะครับ เพื่อไปปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปชมประวัติศาสตร์แล้วก็ไปชมความสวยงามที่นู่นกันครับผม แล้วก็อากาศก็ร้อนมากด้วยครับผม ร้อนก็คือว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับผม โอเค งานนี้ก็ดำก็ดำครับ แต่เราก็ได้เที่ยวไว้ก่อน โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปเลยครับผม และตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาทางหลวงชนบทหมายเลขสามศูนย์แปดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงเข้าไปต่ออีกประมาณเก้าโลนะครับผม ซึ่งตอนนี้ระยะทางโดยรวมก็เหลืออีกประมาณสิบห้าโลครับ ถึงปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับ โอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราตรงกันไปต่อเลยครับผม และตอนนี้เราก็อยู่หน้าทางเข้าปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับ นี่ครับ ผมว่าคนก็ไม่ค่อยเยอะครับ มีที่จอดเต็มเลย นี่ก็บรรยากาศที่จอดรถนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกร้านค้าครับสำนักงาน แต่ว่าวันนี้จะปิด แล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนู้น โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันเลยดีกว่า อากาศร้อนมากครับ แต่ว่าออกมาก็เจอด่านเล่นน้ำครับ ก็เลยชุ่มฉ่ำมาหน่อยหนึ่ง พอได้เย็นๆ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่า ไป และอันนี้ก็เป็นศูนย์บริการข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับอุทยานประวัติ อุทยานประวัติศาสตร์นะครับ ด้านในถ่ายวิดีโอไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปบรรยากาศข้างในไว้ให้ครับผม และเมื่อกี้นะครับศูนย์บริการข้อมูลนะครับ จะมีห้องมี วิดีทัศน์ให้ชมครับ ก่อนเข้ามาที่ตัวปราสาท เป็นเกี่ยวกับอุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธมนะครับ และนี่เราก็เข้ามา ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าเข้ามาลงชื่อ เพราะว่า ตรวจคัดกรองครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะครับผม
ปราสาทสด๊กก๊อกธมค่ะ เป็นปราสาทที่อยู่ติดชายแดนของประเทศไทยนะคะ เอ่อ จะตั้งติดกับไทยกัมพูชาค่ะ ในอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะคะ ซึ่งกรมศิลปากรจัดเป็นอุทยานประวัติศาสตร์เมื่อปีพศสองห้าหกสองค่ะ เอ่อ ชื่อปราสาทสด๊กก๊อกธมก็คือเป็นสด๊กมาจากรกทึบ ก๊อกมาจากต้นกกค่ะ แล้วก็ธมมาจากใหญ่ ซึ่งแปลว่าปราสาทที่รกไปด้วยต้นกกขนาดใหญ่นะคะ เอ่อ แล้วก็ข้างทางนะคะจะเป็นเสาค่ะ เสานางเลียง เอ่อ ในประเทศไทยนะคะ ที่นี่น่าจะเป็นที่ที่มีเสานางเลียงมากที่สุดในประเทศไทย ก็คือมี หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ต้นนะคะ แล้วก็ทางเดินจะมี สาม ช่วง จะมีเสานางเลียงตั้งขนาบทั้งสองข้างทั้งสามช่วงเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าคูปุระนะคะ หรือว่าประตูทางเข้า ซึ่งจะพาเข้าไปในปราสาทประธานนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของปราสาทสด๊กก๊อกธมนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะจะเป็นการจำลองของเขาไกรลาสนะคะ ที่ประทับของพระศิวะ ก็คือเป็นปราสาทจะเป็นตัวฐาน เป็นชั้นๆนะคะ เปรียบเสมือนเขาไกรลาส แล้วก็ทางเดินจะเปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์นะคะ ที่เป็นที่ประทับของพระเจ้านะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นศูนย์กลางของปราสาทสด๊กก๊อกธมนะคะ เอ่อ ซึ่งเป็นปราสาทประธานนะคะ จะเปรียบเป็นที่ประทับของพระศิวะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของศิวลึงนะคะ ศิวลึงก็คือเป็นรูปเคารพแทนองค์พระศิวะนะคะ ซึ่งในตรงนี้นะคะจะเป็นการจำลองศิวลึงนะคะ ส่วนของจริงจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์อีกทีนะคะ ตัวปราสาทแห่งนี้นะคะ ก็คือจะมีการบูรณะขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือ กรมศิลปากรนะคะ มีการทำโดยการเก็บหินเก่าที่ตกหล่นนะคะ เอามาจัดเรียงใหม่ แล้วก็มีการใช้หินใหม่นะคะ มาทดแทนส่วนที่มันหายไปด้วยนะคะ จน จนเห็นว่ามันสมบูรณ์จนถึงทุกวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรง ตรงหินนะคะ จะ จะเห็นว่ามันเป็นหินที่ค่อนข้างใหม่อยู่หลายก้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นหินที่มีลักษณะเก่าตามพื้น แล้วก็พวกหินที่สีดำๆอะไรพวกนี้ค่ะ
และข้างหน้าเราก็เรียกว่าบาลายอาบน้ำโบราณนะครับ ซึ่งตอนนี้ น้ำแห้งครับผม อ่าและตอนนี้นะครับ เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ในจังหวัดสระแก้ว ปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับ อยู่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับ ทางงานก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้ว แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย ถ้างั้นเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ